คลิปนี้ยังอยู่ที่จังหวัดประจวบกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปตกปลากันที่ไม้ไหม้ที่จังหวัดประจวบกันค่ะ แต่ก่อนที่จะตกปลาก็ขอมาเติมเสบียงกันที่ร้านข้าวตามสั่งก่อนค่ะ ร้านนี้เขาก็จะมีความเผ็ดให้เลือกเลยระดับ1 2 3คนใต้อย่างเราก็ต้องจัดแบบเผ็ดๆระดับ3ไปเลยค่ะ ได้กินเมนูเผ็ดๆมันร่อยได้แรงอกจริงๆกับเพื่อนๆ เติมเสบียงแล้วก็เดินทางไปตกปลาไม้ไหม้ของเรากันเลยไม้ไหม้ที่เราจะไปตกปลาวันนี้ก็คือชายหาดทับสะแกนั่นเอง ทับสะแกก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบค่ะพอมาถึงไม้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะบรรยากาศมันดีมากๆ แต่อากาศก็ร้อนมากๆเช่นกัน อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ให้พี่ดุลลองย่อนเบ็ดดูก่อนนะคะว่ามีตัวหรือเปล่า ส่วนผีทันนี่ก็กำลังว่านแห่เลยค่ะ ช่วงระหว่างรอพี่ดุลย่อนเบ็ดนะคะ ว่าปลามีตัวหรือเปล่ามาดูผีทันนี่กันค่ะว่าจะได้ปลาหรือเปล่า มาดูกันค่ะเพื่อนๆผีเขาก็ว่านแห่ได้เป็นปลากระบอกไซส์สวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนทางนี้นะคะพี่ดุลบอกว่าไม่มีปลาตอดเหยื่อเลยค่ะเพื่อนๆถ้าไม่มีปลาแบบนี้ก็ต้องย้ายไม้ไปจุดอื่นกันค่ะ พวกเราก็ย้ายไม้มาตรงสะพานปลาทับสะแกค่ะ ที่นี่นะคะ พวกแอนก็ยังไม่เคยมาตกเลยนะคะ เป็นครั้งแรกของพวกเราเลย ได้สอบถามพี่ๆนักตกปลาท่านอื่นเขาก็ยังไม่ได้ปลากันเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าพี่ดุลจะได้ปลากันหรือเปล่า ส่วนวันนี้แอนขอเป็นตากล้องนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนจริง ๆกำลังลุ้นพี่ดุลตกปลาก็เหลือบไปเห็นท้องฟ้านะคะเมฆครึมมาเลยสงสัยวันนี้จะแห้วอดปลาแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆแต่ในที่สุดความพยายามก็สำเร็จค่ะ พี่ดุลก็ได้ปลาตัวแรกและตัวเดียวของทริปนี้มา ก็ยังดีนะคะ ยังมีปลาโชว์ให้เพื่อนๆดู ไม่ได้ปลาแบบนี้ก็ไปนั่งเที่ยวชมบรรยากาศวิวสวยๆของชายทะเลทับสะแกกันดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าไว้แอนจะทำคลิปตกปลาสนุกๆที่ไหนมาฝากเพื่อนๆอีกไว้รอชมกันด้วยนะคะ